สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวส่งพัสดุมูลค่า หกแสนสองหมื่น สุดท้ายโดนเจ้าหน้าที่ขโมยเตือนอุทาหรณ์ชั้นดีส่งพัสดุที่บอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคโดยได้ระบุว่าอุทาหรณ์โดนเจ้าหน้าที่นำจ่ายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ขโมยพัสดุไม่นำจ่ายพัสดุให้ผู้รับแต่กลับลงในระบบว่านำจ่ายสำเร็จทั้งๆที่ผู้รับไม่ได้รับพัสดุเลยวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเราได้ส่งพัสดุไปที่ไปให้ผู้รับวันที่สิบแปดพฤษภาคมพัสดุถึงอำเภอฝางเจ้าหน้าที่นำจ่ายชื่อนี้ไม่ได้นำพัสดุไปส่งให้ผู้รับตามที่อยู่หน้ากล่องพัสดุแต่แอบขโมยพัสดุของผู้รับในวันนั้นทั้งหมดสามชิ้นไปให้วินมอเตอร์ไซค์ที่รออยู่ข้างหลังโดยไม่ขอดูบัตรประชาชนหลังมอบอำนาจเอกสารหรือตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่มารับพัสดุว่าชื่อนามสกุลตรงกับชื่อตามหน้ากล่องพัสดุไหมของที่เราส่งไปมูลค่ารวมกัน หกแสนสองหมื่น บาททางไปรษณีย์อำเภอฝางได้โทรมาต่อว่าเราพูดเพื่อปัดความรับผิดชอบไม่โทษระบบไม่โทษพนักงานของตัวเองแต่กลับโยนความผิดมาให้กับทางเราว่าเราแอบเอาของในกล่องพัสดุออกไปหรือเปล่าเราเป็นผู้ส่งผู้รับก็เป็นคนที่เราสนิทรู้จักกันและส่งพัสดุให้กันบ่อยไม่เคยเกิดปัญหาเลยเราได้ไปแจ้งความไว้และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องกันอยู่ค่ะอาจจะมีหลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงกล้าที่จะส่งของที่ราคาสูงแบบนี้ทำไมไม่ส่งวิธีอื่นที่ปลอดภัยกว่านี้คำตอบคือไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ส่งของที่มีราคาสูงหลายๆคนรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของที่มีราคาสูงก็เลือกที่จะส่งขนส่งบางคนส่งพัสดุวันละเกือบหนึ่งร้อยกล่องคงไม่มีใครขับรถนั่งรถไฟขึ้นเครื่องบินไปส่งให้ลูกค้าเกือบทุกจังหวัดหรอกนะคะแต่อยู่ที่จรรยาบรรณของทุกคนที่มีต่ออาชีพของตัวเองและต่อลูกค้าโดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้คนให้ความสนใจและเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ